สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมชันแบงค์จากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะวันนี้มาประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะเข้ามาในไลน์ของกลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะโดยเราจะมีการแชร์แผนหรือไอเดียในการวางแผนการเทรดสำหรับตัวทองคำตัว บี ที ซี เนาะให้ในกลุ่มของคนเปิดพอร์ตเนาะส่วนกลุ่มของกลุ่มนักเรียนเนาะเราจะมีกลุ่มนักเรียนตอนนี้คือรุ่น สิบสองเนี่ยผมปิดไปแล้วเรียบร้อยในกลุ่มนักเรียนเราจะมีไลฟ์ให้ก็คือในไลฟ์ของตัวช่วงเย็นเนาะจะมีไลฟ์ตัวทองคำแผนในช่วงเย็นแล้วก็ตัว ที เอฟ เอ็กซ์ แล้วหุ้นวันละห้าตัวเนาะแต่สำหรับคนที่คนที่เปิดพอร์ตเข้ามาเนาะก็สามารถที่จะเข้ามาในกลุ่มของคนเปิดพอร์ตได้โดยเราจะมีแผนของตัวทองคำให้ทั้งรอบกลางวันแล้วก็รอบเย็นเนาะโดยรอบเย็นก็คือมาจากแผนที่เราไลฟ์กับกลุ่มนักเรียนเนาะผมจะส่งเป็นคลิปวิดีโอเข้ามาให้ในไลน์ของกลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะส่วนแผน บี ที ซี อาจารย์พีทที่จะอัปเดตให้ในแต่ละวันให้แล้วเนาะก็ทั้งหมดจะเป็น เหมือนเป็น คลิปเป็นคลิปเป็นแผนในการวางแผนการเทรดอธิบายแผนในการวางแผนการเทรดประจำวันให้เนาะไม่ไม่แล้วก็ในในในกลุ่มไลน์ก็จะมีการ พูดคุยกันแล้วก็มีการส่งสัญญาณให้สังเกตเนาะว่าเฮ้ยตรงนี้เนี่ยเราจะเล่นฝั่งไหนแล้วก็ฝั่งไหนในเล่นเล่นฝั่งไหนที่ได้เปรียบในช่วงในช่วงนั้นๆเนาะก็ใครสนใจอยากจะเข้ามาในไลน์กลุ่มได้ก็สามารถที่จะกดคลิกลิงก์เข้ามาเนาะจากมีจากลิงก์เข้ามาเนี่ยจะมี ตรงนี้เนาะจะมีลิงก์ลิงก์ตรงนี้ให้อ่าลิงก์ตรงนี้ให้กดคลิกลิงก์ตรงนี้เข้ามาได้เลยแล้วก็ใส่รหัสพันธมิตรตามนี้เลยเนาะใครที่ได้เลขอ่าส่วนใครที่ได้เลขพอร์ตมาแล้วเนาะก็อ่ารบกวนทักไลน์ผมหน่อยเนาะก็คือ B ทักไลน์ผมเข้ามาเนาะ B A E W A N G B A N K อ่ะแล้วก็ทักไลน์เข้ามาแล้วก็แจ้งเลขที่เปิดพอร์ตเข้ามาเนาะว่าเปิดพอร์ตเข้ามาแล้วผมจะให้แอดมินเนี่ยเป็นคนตรวจสอบเนาะแล้วก็ดูเงื่อนไข ทำตามเงื่อนไขอะไรครบก็สามารถที่เข้ามาในไลน์กลุ่มได้ส่วน เงื่อนไขเนาะก็เดือนหนึ่งก็อย่างน้อยก็มีออเดอร์อย่างน้อยหนึ่งออเดอร์ก็โอเคแล้วเพื่อที่จะเข้ามาในในกลุ่ม สังคม การเทรดของเราเนาะเออ ก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านฮะขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะมาดูแผนทองคำสำหรับ เช้าวันนี้เนาะวันนี้วันหวยออกเนาะวันที่สิบวันพุธที่สิบหกกรกฎาคมตอนนี้เวลา สิบโมงสี่สิบเจ็ดนาทีเดี๋ยวมาดูไอเดียสำหรับทองคำที่สำหรับวันนี้เนาะไปดู <laughs> ไปดูทองคำแผนเมื่อวานก่อนโอ้โหแผนเมื่อวานได้ไงโอ้โหโคตรเป๊ะเลยแต่แต่เป๊ะแบบไหนเป๊ะแบบที่ว่าอ่าเป๊ะแบบที่ว่ามันลงมาถึงแนวรับโซนล่างเนาะแล้วก็อันนี้เนี่ยก็คืออันนี้เป็นแผนรอบกลางวันนะเออแต่ว่าแผนรอบเย็นนี่คือเรามองขึ้นนะคือเรามองย่อเพื่อขึ้นต่อไปหาเป้าหมายโซนบนตรงนี้เนาะที่สามสามแปดห้าแต่มันไม่ไม่ไปไม่ถึงเออมันกลายเป็นว่าเฮ้ยมันเมื่อเมื่อวานรอบกลางวันก็คือ success จากรอบกลางวันไปเนาะเนี่ย อ่าโซนบนตรงนี้เนาะเราก็เด้ง sell จากข้างบนโซนนี้ลงมาแล้วก็ถ้าหลุดจุดหมุนของราคาตรงสามสามห้าหกมองย่อลงมาถึง target โซนล่างซึ่งมันก็ลงมาจริงๆนะสามสามห้า สามสามสามห้า แล้วก็เกิดการเด้งแรงๆหนึ่งเที่ยว และสุดท้ายก็ลงมาแถวๆสัก สามสามสองศูนย์ โดยประมาณเนาะแผนรอบเย็นก็คือ มองมองว่าถ้ามันเบรกขึ้นนี่แผนนี้คือแผนรอบเย็นเนาะมองว่าเฮ้ยถ้ามันเบรกอ่าถ้ามันเบรกถ้ามันเบรกชุดนี้ขึ้นไปนี่เบรกชุดนี้ขึ้นไป ตอนหน้างานคือราคามันยังอยู่แถวๆโซนนี้เนาะนี่แถวๆโซนนี้ตอนที่เราไลฟ์กันอ่ะ มองว่าถ้ามันเบรกตรงนี้ขึ้นไปเอ้ยเรามองขึ้นไปหา target โซนบน ซึ่งเมื่อคืนมันมีข่าวตัวเลข ซี พี ไอ ซึ่งกดดันราคาทองคำตาม เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นเนาะแล้วก็เพิ่มขึ้นอย่างอย่าง มากกว่าตามมากกว่าคาดการณ์เออกลายเป็นว่าเนี่ยราคาก็ลงมาหลุดหลุด swing low ตรงนี้ ซึ่งตอนหลุด swing low เนี่ยมันมันยังก็ยังมีจังหวะดีดขึ้นมาให้เนาะจังหวะดีดขึ้นมาให้ตรงนี้มันมาลงที่แนว harmonic ตรง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของสวิงชุดนี้ และสุดท้ายก็เกิดการดีด rebound ขึ้นไป แต่ดีดไปหาแนว key bearish ของแท่งแท่งแดงยาวตรงนี้ของ time frame หนึ่งชั่วโมงเนาะแล้วก็ลงต่อมาหา target โซนล่างซึ่งไปเป็น ลงไปถึงแนวโซน volume ของสวิงชุดนี้เท่าเท่ากับว่า time frame สิบห้า นาทีของชุดขู่เนี่ยเนี่ยชุดขู่ตรงนี้เนี่ยเล่นแค่เล่นแค่แนว โซนเท่าไหร่วันนี่นี่ชุดขู่ตรงนี้เนาะ เล่นไปแค่แนวโซนอาสะโซนโซนสุญญากาศเนาะที่อ่าก็คือตีว่าแนวสอง สองหกจุดแปดแหละแถวๆโซนนี้แล้วสุดท้ายก็ไหลลงมา เพราะฉะนั้นตอนนี้ มองว่าจะมีการดีด rebound เพื่อลงต่อนะ เนื่องจากว่า time frame day เนี่ยเกิด price action ของการกลับตัวลงเรียบร้อยแล้วตอนนี้โอเค เท่ากับว่าเมื่อวานตอนแรกเรามองว่ามันจะย่อมาตรงนี้เพื่อขึ้นต่อไปหาเป้าหมายโซนบนกันว่าผิดผิดแผนเนาะก็คือหลุดหลุด swing low ตรงนี้ลงมาแต่มีจังหวะแก้งานก็คือแถวแถว low ตรงนี้เนาะสามสามสองศูนย์ สามสามสองห้า ตรงนี้เพื่อเด้ง rebound ขึ้นมาก่อนหนึ่งเที่ยวของ time frame หนึ่งชั่วโมงคือตอนนี้เนี่ยก็กำลัง rebound ขึ้นมาเนาะแล้วก็ สิบห้า นาทีตอนเช้ามันมีการจิ้ม oversold และเป็นการย่อยก low จากตรงนี้เนาะนี่ ตอนนี้ก็ลุ้นเบรกขึ้นไปแล้วก็มองเป้า rebound ก่อนอย่างน้อยก็ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เป็นอย่างน้อยนะอ่าส่วนแผน ที เอฟ อี วันนี้ก็ เลแผน ที เอฟ อี วันนี้ของวันที่ สิบหก วันนี้เนาะก็เล่นกันในแค่กรอบตรงนี้เนาะ <laughs> นี่นี่นี่ก็คือแนว L แนว L จากตรงนี้ขึ้นไปหา target โซนบน แล้วจากโซนบนตรงนี้เราเล่นเด้ง short จากตรงนี้เพื่อลงไปหา target โซนล่าง ตอนนี้คือโอ้โห วิ่งรวดเดียวจากตรงนี้ขึ้นปุ๊บเนี่ยตอนนี้คือวิ่งวิ่งไต่ลงมาแล้ว โอ้โหเนี่ยแล้วแล้วลงเร็วมากนะจาก เจ็ดห้าหก ตอนนี้คือ เจ็ดห้าสี่ไอ้เจ็ดห้าหนึ่งนะโอ้โหลงมา ห้า จุดไอ้ตอนขึ้นก็ขึ้นเร็วนะขึ้น สิบ จุด ตอนลงตอนนี้คือลง ห้า จุดแม่งเร็วมาก เหมือนเนี่ยโอ้โหเดินตลาดแม่งโคตรผันผวนเลยนะตอนนี้นะเพราะนั้นก็ใครถือหุ้นผมขายหุ้นทิ้งหมดแล้วนะ เอ เอ วี ก็ขายแล้ว ซี เซ็ต ก็ขายไปแล้วไม่ไม่ไม่มีเหลืออะไรแล้วตอนนี้ไม่มีเหลืออะไรในมือแล้ว ก็เดี๋ยวรอรอบใหม่แล้วกันรอย่ออย่างน้อยก็ เอช วัน Oversold เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งโอเคอ่าไปดูข่าวของตัว ทองคำวันนี้เนาะมันเป็นไงบ้างอ่ะไปดูก่อนไปดูเมื่อวานกันก่อน ไปดูข่าวเมื่อวานกันก่อนข่าวเมื่อวานของตัวทองคำเนาะโอ้โห ตัว ซี พี ไอ ออกมาเนี่ยกลายเป็นว่าเฮ้ย กลายเป็นว่าเพิ่มขึ้นนะตัวเลข ซี พี ไอ คือเดิมเนี่ยอย่างตัวอย่างตัว core ซี พี ไอ เนี่ยมันลดลงนะแต่ว่าลดลงลดลงไม่ใช่ว่าลดลง คือมันลดจากการลดจากลดจากการคาดการณ์แต่ตัวเลขเดิมเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ไหมตัว month on month Core ซี พี ไอ แต่ว่าถ้าถ้าดู year year on year นะตรงนี้นะนี่นี่ Core ซี พี ไอ ตัว year on year เนี่ยเดิมอยู่ที่ สองจุดแปดอ่าเดิมอยู่ที่ สองจุดแปดอ่าคาดการณ์อยู่ที่ สามจุดศูนย์ ก็คือเพิ่มขึ้นมา แต่ตัวเลขออกมาอยู่ที่ สองจุดเก้า คือมันลดลดลดต่ำกว่าการคาดการณ์ก็จริง แต่ก็ยังสูงกว่าเลยฮะสูงกว่าเดิม ซึ่งตัวเลข Core ซี พี ไอ ก็คือไม่มีไม่ไม่ได้คิดรวมตัวอ่าสินค้าพวกน้ำมันพวกสิ่งอะไรนะพวกอาหารน้ำมันอะไรพวกนี้เนาะที่มันมีความผันผวนสูงอีกตัวหนึ่งก็ตัวตัว ซี พี ไอ ปกติเนาะที่นับรวมทุกสินค้าทุกประเภทเนี่ยกลายเป็นว่าเดิมอยู่ที่ สองจุดสี่ เห็นไหมมันต่างกันนะเดิมอยู่ที่ สองจุดสี่ ความผันผวนของของตัว core กับตัว ซี พี ไอ ของตัวปกตินี่มันต่างกันลิบลับเลย ตัว ซี พี ไอ เดิมอยู่ที่ สองจุดสี่ คาดการณ์อยู่ที่ สองจุดหก แต่ตัวเลขออกมาอยู่ที่ สองจุดเจ็ด ซึ่งโหไม่มากกว่าการคาดการณ์แล้วมากกว่าตัวเดิมเนี่ย ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นว่ามีแนวโน้มที่อะไรเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นหลังจากนี้เนี่ยคือเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นแน่ๆจากการอ่าอ่าภาษีการการขึ้นภาษีของทรัมป์เนาะที่อ่ามองว่าขึ้นภาษีขึ้นภาษีรอบนี้เนี่ยมันจะไปกระทบกับภาวะเงินเฟ้อในประเทศ ซึ่งตอนนี้โหเริ่มที่จะเห็นแล้วนะแต่ว่าคือเขายังไม่ยังไม่เอามาใช้ยังไม่เอามาใช้แต่ไอ้ที่ขึ้นมาเนี่ยมาจากสินค้าราคาโภคภัณฑ์ที่มันเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญช่วงนี้เนาะนั่นก็ตัวเลข ซี พี ไอ อาจจะมีการเพิ่มขึ้นอีกก็คือเงินเฟ้ออาจจะเพิ่มขึ้นอีกในช่วงปลายปีจากภาษีของทรัมป์ที่อ่าอ่าอะไรนะ tariff ที่เขาทำไว้ตอนนี้เนาะเอ่อมีตัวเลขไหมคือตัวเลขออกมามากกว่าการคาดการณ์เนี่ยเป็นการมีผลบวกต่อตัว ดี เอ็กซ์ วาย เนาะแล้วก็จะเป็นผลลบต่อราคาทองคำนี่แหละก็เมื่อคืนก็เลยเกิดเกิดลงมาแรงเมื่อคืนเนาะโหแล้วลงมาหลุดโลด้วยทีนี้ไปดูข้อมูลในเชิงกราฟราคากันตอนนี้เลยไปดูในภาพใหญ่ก่อน อ่าไปดูในภาพใหญ่ก่อนทองคำในภาพใหญ่ของ time frame week เนาะไปดูอ่าไปดูของมันก็คงไม่ไปไหนแหละยังอยู่ที่เดิมเลยสามสามสามหกเนี่ยยังไม่ไปไหนเลยอ่าส่วน time frame week เมื่อวานเรามองว่าอะไรเมื่อวาน time frame week เนี่ยเรามองเรามองประมาณนี้เนาะมองว่าเฮ้ยไอ้แท่งแดงยาวตรงนี้เนี่ยมันเป็น price action ของการกลับตัวลงจากตรงนี้เนาะ นี่นี่ไอ้ท่อนนี้ทั้งท่อนเลยเนี่ยไอ้นี่ไอ้ท่อนนี้ทั้งท่อนเนี่ยมันคือ price action ของการกลับตัวลงแล้วมันมีแดงยาวจากตรงนี้ซึ่งสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สามที่มีการ rebound ถูกไหมหนึ่ง สอง สามมีการ rebound แต่ setup ของมันคืออะไรคือแดงยาวแท่งนี้เพราะนั้นถ้ามันยังไม่เบรกไอ้แดงยาวตรงนี้ยังไม่มีสัญญาณของการกลับตัวขึ้นไปเรามองแค่เป็นการ rebound ของ time frame ย่อยอันนี้คือ week ของ time frame ย่อยของ week ก็คือ day กับสี่ชั่วโมง day มองว่า rebound ขึ้นมาของ day แต่ถ้าไม่ผ่าน high ตรงเนี้ยมันมันก็เป็นอ่าอ่า falling three method เนาะก็คือแดงแดงยาวแล้วก็เขียวสวนเขียวสวนเขียวสวนแต่ไม่ผ่าน high นี้เพื่ออะไรเพื่อลงแดงยาวอีกก้อนหนึ่งเอออะไรประมาณนี้อ่ะอันนี้ก็มองเป็น sentiment การย่อพักฐานของ time frame week นะส่วน time frame day โอ้โหแตะ overbought มาสองวันตรงนี้ข้างบนตรงนี้เห็นไหมมันแตะ overbought มาสองวันแต่กลายเป็นว่าเฮ้ยมันมีการหักหัวลงมาเว้ยอ่าปัจจุบันก็คือมาเป็นอะไรฮะ <laughs> มาเป็น มาเป็นอะไรเอ่ยอ่า evening star แล้ว <laughs> เห็นไหมมาเป็นแท่ง evening star เนี่ยเจอแดงเจอเขียวตรงนี้นะไอ้นี่เขียวนะแล้วก็แดงแล้วก็เจอเมื่อวานเจอแดงประกบซึ่งลงมาที่ฐานล่างตรงนี้เลยอันนี้เป็นสัญญาณของ evening star เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้ามีการ rebound ขึ้นไปเรามองเป็นแค่การ rebound เพื่อเพื่อลงต่อนะเออไปเรื่อยแล้วก็ไอ้ชุดนี้เนี่ยมันก็ขึ้นมาแตะ overbought ด้วยซึ่งเป็นการแตะ overbought ที่ไม่ผ่าน high เดิมอ่าไม่ผ่าน high เดิมอ้าว ที เฟก ที เฟก แดง <laughs> ทีเฟกแม่งเล่นแดงแล้วดูดิ เออเดี๋ยวนะ นี่ นี่ <laughs> ทีเฟกเล่นแดงแล้วดูดิโอ้โหไงโหดที่ผายตลาดช่วงนี้แม่งโหดจริงเออเนี่ยแม่งขายทิ้งไปก่อนแหละหุ้นตอนนี้ก็มันขึ้นมาโซนบนแล้วเป็นจังหวะทำกำไร อ่าโอเค อ่า ไปดูที่ time frame a day เท่ากับว่าเกิด price action ผมมองว่าเกิด price action ของการกลับตัวลงแล้วนะจากแท่งนี้แล้วก็ไอ้แท่งเขียวเนี่ยต้องไปดูว่าฐานของแท่งเขียวเนี่ยคือเท่าไหร่ เห็นไหมฐานของแท่งเขียวตรงนี้คือ อ่าสามราคาเปิดเนาะสามสามสองสามจุดเก้าสี่ อ่ะราคาปิดเมื่อวานคืออะไรสามสามสองสามจุดห้าแปด เอ่อไอ้นี่คือเก้าสี่ ไอ้นี่คือจุดห้าแปดไอ้นี่คือจุดเก้าสี่จุดห้าแปดแสดงว่าขวามือเนี่ยอยู่ต่ำกว่าซ้ายมือเพราะฉะนั้นมองลงแล้วนะ <laughs> ตอนนี้คือเราหาจังหวะในการเล่นเด้ง sell แล้วหาจังหวะในการเล่นเด้ง sell แล้วอ่ะ day day ประมาณนี้ไปดูที่สี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงเรามองว่าเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานเนี่ยถ้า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 เอาตามเทคนิค pure ๆเลยนะ เมื่อวานเนี่ยมันยังไม่มีสัญญาณของการกลับตัวขึ้นเลยใช่ไหมเพราะว่า low ของเมื่อวานมันคือแท่งนี้เพราะฉะนั้นการที่มันจะกลับตัวขึ้นได้ต้องเบรกอะไรเบรกแดงแท่งนี้ขึ้นไปถ้าเบรกแดงแท่งนี้ขึ้นไปเรามองขึ้นต่อไปหาเป้าหมายถัดไปเนาะแถวๆสักสามสามแปดศูนย์ สามสามแปดห้าแถวๆโซนนั้นแต่ว่าไอการลงมาเนี่ยเนี่ยมันก็เกิดการดีดขึ้นมาเมื่อวานเนี่ยโอ้โหแดงไอเขียวยาวชุดนี้แหละโอ้โหทำให้มีมันเป็น แนวที่มีนัยยะแต่กลายเป็นว่าอะไรขึ้นมาแค่เคลียร์ครึ่งหนึ่งของ key bearish ชุดนี้แล้วก็อะไรลง <laughs> แล้วก็เกิดการลงต่อเพราะฉะนั้นไอไอจากท่อนนี้เองไอจากท่อนนี้เองนะฟืดเนี่ยมองลงไอจังหวะลงไอจังหวะลงท่อนนี้ จังหวะลงท่อนนี้ก็ลงมาจนอะไร oversold ซึ่งเมื่อวานก็บอกเลยว่าถ้ามันยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวขึ้นเรามองการลงจนกว่า เอช โฟร์ จะ oversold ซึ่งตอนนี้ เอช โฟร์ oversold เรียบร้อย นี่นะ เอช โฟร์ oversold เรียบร้อยซึ่งมันเป็นการ oversold ที่ยังยก low อยู่นะเห็นไหมยก low อยู่นะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยค้างการดีดหนึ่งเที่ยวแต่จะเป็นการดีดของ time frame ไหนก็ต้องเจาะลึกลงไปใน time frame ย่อยดูอีกทีหนึ่งดูแนวของการย่อย่อพักฐานของชุดนี้ก่อน ดูแนวของการย่อพักฐานชุดนี้ก่อนไอการย่อพักฐานชุดนี้เป็นอะไร นี่ย่อมาที่แนวเลยฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังมี room ในการลงอีกนะเนี่ยถ้าเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้แท่งแดงยาวท่อนนี้เนี่ยนี่เนี่ยเนี่ยไอ้แท่งแดงยาวท่อนนี้เนี่ยมันเป็นแดง แดงยาวที่แบบมีนัยยะมากแล้วก็ทิ้งไส้มาข้างล่างตรงนี้แท่งก่อนหน้าคือแท่งนี้เพราะฉะนั้นการกลับตัวขึ้นของ time frame สี่ชั่วโมงต้องอะไรต้องเบรกแท่งนี้ขึ้นไปถึงจะมองขึ้น อ่าเพราะฉะนั้นไอ้ตอนนี้ถ้าดีด rebound ขึ้นมาเรามองว่าไอ้นี่คือ mother bar ไว้ก่อน ไอ้แท่งนี้คือ mother bar เพราะฉะนั้นไม่ควร break high ไอ้ท่อนนี้เนี่ยเนี่ยสามสามห้าศูนย์หรือหรือเดี๋ยวต้องไปดู time frame หนึ่งชั่วโมงแหละว่าจะใช้แท่งไหนเป็นแท่ง mother bar ดีอ่าเรามอง ว่าสี่ชั่วโมงท่อนนี้คือแนวรับสำคัญเหมือนเหมือนท่อนนี้เนาะที่เป็นเขียวยาวเนี้ยลงมาก็คือเคลียร์เขียวตรงนี้ก่อนแล้วก็ดีด rebound กลับขึ้นไปแล้วไปเคลียร์แดงแท่งนี้แล้วก็ลงไอ้แท่งนี้ก็เหมือนกันไอ้นี่คือแดงยาวเพราะฉะนั้นการขึ้นมาตรงนี้ไอ้นี่มีมีมีเหมือนเป็น เป็น bullish engulfing เนาะแล้วก็ดีดกลับขึ้นมาเนี่ยเรามองถึงการเคลียร์ครึ่งหนึ่งแถวๆโซนนี้ก่อน เคลียร์ครึ่งหนึ่งจนถึงแนวหัว พี พี ซ้ายตรงนี้ประมาณสัก สามสามสี่สี่ สามสามสี่สามแถวๆโซนนี้เนาะมองเป็นการเด้งของ time frame ย่อยเพื่ออะไรเพื่อลงต่อไว้ก่อนนะเออเพื่อลงต่อไว้ก่อนแล้วลงต่อรอบนี้ก็เดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าเป้าของเขาจะลงไปถึงเท่าไหร่อ่ะไปดูที่ time frame หนึ่งชั่วโมง อ่าหนึ่งชั่วโมงโอ้โหเห็นไหมมีอะไรมีแดงยาวเว้ยนี่มีแดงยาวเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้แดงยาวตรงนี้แหละคือนัยยะของมันเลยนั้นการกลับตัวขึ้นต้องเบรกตรงนี้ขึ้นไปนี่นะ อ่านี่ตึกตึกอ่าเพราะฉะนั้นวันวันนี้ผมให้ ตรงนี้แล้วกันเป็นแนว stop loss กรณีที่เราเล่น เด้ง sell เพราะว่าตรงนี้ผมมองว่ามันคือแนวต้านนะนี่นี่เห็นไหมผมให้ high แท่งนี้นะ สามสามห้าสองจุดสี่เจ็ด สามสามห้าสองจุดสี่เจ็ด เป็นแนว stop loss ของของการเล่นเด้ง sell นะ ของการเล่นเด้ง sell อ่ะไปดูหัวโอ้โหหัว bear div อ่ะ เอ้ยสิ่งที่เราเห็นคืออะไร อาร์ เอส ไอ oversold อยู่ตรงนี้เว้ยนี่เห็นไหม อาร์ เอส ไอ oversold อยู่ตรงนี้ อาร์ เอส ไอ overbought อยู่ตรงนี้แล้วก็มี bear div มาตลอดทางถูกไหมแล้วก็หลุด low ตรงนี้ลงมานี่ ตอนนี้ ลงมาจนอะไรลงมาจน อาร์ เอส ไอ เอช วัน จิ้ม จิ้มไหมเออนี่จิ้ม oversold แล้วเป็นการอะไรยก low ยก low นะยก low นะ อ่า price action ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวขึ้นเพราะว่า low มันคือแท่งนี้ก่อนหน้าคือแท่งนี้เพราะนั้นต้องเบรกตรงนี้ขึ้นไปได้เลยถึงจะมองกลับตัวขึ้นแต่เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยการ rebound ขึ้นมาก็ rebound ขึ้นมากำลังจะ overbought แล้วเรียบร้อยอ่าลุ้นลุ้นให้อย่างน้อยนะขึ้นมาสักครึ่งหนึ่งของแท่ง แดงยาวชุดนี้แล้วกันนี่แดงยาวชุดนี้ อ่า key bearish มันอยู่ที่เท่าไหร่ดูดิ สามสามสามแปด ผมให้เป็นสามสามสี่ศูนย์ซึ่งเป็นหัว พี พี ตรงนี้เลยอ่ะนี่ ผมให้สามสามสี่หนึ่งเป็นแนวต้านของรอบกลางวันวันนี้นะสามสามสี่หนึ่งมองเป็นการเด้งเพื่อลงต่อสามสามสี่หนึ่งจนถึงอะไรจนถึง สามสามสี่หก นี่ สามสามสี่หนึ่งจนถึงสามสามสี่หกมองเป็นการเด้งของ เอช วัน เนี่ยเด้งจนกว่าจะ overbought นะเพราะเขายังค้าง overbought หนึ่งเที่ยวเด้งขึ้นมาสามสามสี่หนึ่งถึงสามสามสี่หก โอ้โห อ่าต้องขยับ ต้องขยับ ขยับแนว stop loss ไปหน่อยอ่ะไปดูเป้าลงทีนี้ไปดูเป้าลงเป้าลงเนี่ยมันมีสัญญาณ bear div จากตรงนี้เนาะนี่ เป้าลง bear div จากตรงนี้เมื่อวานเรามองที่สามสามหนึ่งเก้า สามสามหนึ่งเก้าตรงนี้เนาะแล้วก็หัวขาลงชุดนี้นี่หัวขาลงชุดนี้ เห็นไหมมันจะมีแนว cluster ก็คือ สองหกจุดแปด กับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ที่โซนนี้นั้นเองเนี่ยเมื่อคืนก็ที่บอกไว้ก็คือโซนนี้แหละเรามองเป็นแนวรับก็คือเล่นย่อ buy จากตรงนี้แหละเพื่อเล่น rebound ขึ้นมาหนึ่งเที่ยวเนาะตอนนี้บวกขึ้นมาแล้วประมาณสิบ สิบเหรียญกว่าอ่ามีจังหวะให้เล่นอยู่หลายหลายจังหวะอยู่นะเนี่ยเล่นย่อเล่นย่อเนี่ยขึ้นเมื่อเช้าก็สิบห้านาที oversold อ่าแล้วก็ดีดขึ้นมาแล้วเรียบร้อย อ่าแท่งนี้ปิดแท่งเทียนไปแล้ว สิบเอ็ดโมงเมื่อกี้เนาะเนี่ยใกล้จะ overbought แล้ว มองมองว่า rebound แถวๆโซนนี้แหละ อ่าไปดู เป้าลง สามสามหนึ่งหก สามสามหนึ่งเก้า ยังมีเป้าลงถัดไปอยู่นะโอเคไปดูที่สิบห้านาทีเพื่อหาโซน cluster ของราคาเนาะ ดูแนว volume นิดนึงนี่ดูแนว volume นิดนึงเอาเป็น ภาพของ week แล้วกันนี่ week อ่ะดูนะว่า week เนี่ยแนว volume อ่ะโอ้โหเห็นไหม เฮ้ยแนวต้านมันอยู่ข้างบนนี้เว้ยนี่นี่นี่ นี่เป็นแนวต้านโซน volume มันอยู่ข้างบนนี้เอาหัว พี พี โอ้โหผมขยับเลยดีกว่า ผมให้โซนแนวต้านของชุดนี้นี่นะสามสามสี่แปดแล้วกัน สามสามสี่แปดเป็นแนวต้านนะ อ่ะขยับตรงนี้ขึ้นมาเป็นสามสามสี่สาม อ่าสามสามสี่สามเดี๋ยวต้องไปดูแหละว่าสามสามสี่สามเป็นแนวหัวขาขึ้นของชุดไหนไหมส่วนข้างล่างเนี่ยมันมีแนว volume ซ้ายมือเมื่อวานมันก็ลงที่สามสามสองสี่แล้วก็ ดีดขึ้นไปเนาะเพราะฉะนั้นถ้าชนแนวนี้ปุ๊บอ่ะมีการย่ออาจจะมีการย่อลงมาเคลียร์ฐานล่างตรงนี้อีกรอบหนึ่งอ่ะไปดูกัน โอ้แนว volume สวยนะเมื่อวานแนวรับ volume ชุดล่างตรงนี้เอาอยู่เนาะ เอ่อแนว smart money เออนี่มันกลายเป็นแนวรับด้วยเว้ยตรงนี้ เออนี่นี่นี่มันกลายเป็นแนวรับด้วย อ่าข้างบนอ่ะตรงนี้เป็นแนวต้านนะเออแต่มองว่าอันนี้คือคือต้านย่อยไว้ก่อนเป็นแนวหัว พี พี ซ้ายอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ อ่าไปดูสิบห้านาที สิบห้านาทีเป็นไง อ่าสิบห้านาที นี่ สิบห้านาทีเมื่อวานนี้ประมาณนี้ อ่ามีสัญญาณของ hidden bull นี่ hidden bull นะเพราะนั้นมัน break high แน่ๆแหละรอบนี้ อ่าต้นรอบห้านาทีอยู่ตรงนี้นะไอ้นี่คือต้นรอบของห้านาทีไอ้นี่คือต้นรอบของสิบห้านาทีอ่าดูแนว cluster ของราคาแล้วกันอ่าดูเป้าขึ้นไอ้นี่ดูเอาดูดูเป้าขึ้นไว้ก่อน อ่าห้านาทีคือตรงนี้ สิบห้านาทีคือท่อนนี้ นี่ อ่ะดูดิ เป้า cluster อยู่ตรงไหน สามสามสี่หนึ่งเว้ย สามสามสี่หนึ่งแน่ จริงๆ อยากจะได้ สามสามสี่แปดเนาะเป็นแนว volume เพราะฉะนั้นอ่ะแต่ว่าไม่เป็นไร ในเมื่อมัน cluster กันตรงเนี้ยสามสามสี่หนึ่งเราก็ใช้ สามสามสี่หนึ่ง นี่แหละ อ่าแต่ว่าก็เดี๋ยวประเมินหน้างานกันอีกทีหนึ่ง อ่าผมใช้เป็น สามสามสี่หนึ่ง จนถึง สามสามสี่หก นะ สามสามสี่หนึ่ง จนถึง สามสามสี่หก แนว stop loss เราใช้ เราใช้ high นี้ดีกว่าเนาะ สามสามห้าสี่เอ้ยนี่ ใช้ไส้เลยใช้ไส้เมื่อคืนเลยนี่ ไส้เมื่อคืนเลย สามสามหกศูนย์จุดสี่สอง สามสามหกศูนย์จุดสี่สองอ่ะโอเคใช้ไส้ไส้เมื่อคืนที่มันทิ้งไส้มันทิ้งไส้บนตอนประกาศตัวเลข ซี พี ไอ เนาะเออ อ่านี่โอ้โหแล้วเป็นสุดซอยของห้านาทีด้วยโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ่าข้างบนประมาณนี้ส่วน ฝั่งลง ถ้ามันหลุดถ้ามันหลุดนะมันหลุดสวิงผมมองที่ swing high ตรงนี้นะ เนี่ยถ้ามันหลุด swing high ตรงนี้ลงมาผมมองลงต่อนะ เมื่อเช้าเนี่ยมองว่าสามสามสองเมื่อเช้ามองว่าสามสามสองแปดถ้ามันหลุดสามสามสองแปดมันจะลงมาจนสิบห้านาที oversold ใช่ไหมและตรงนี้มันก็ลงมาจน oversold ปุ๊บทำ hidden นี่ตรงนี้เนาะแล้วตอนนี้ก็คือดีดกลับขึ้นไปแล้วเออดีดกลับขึ้นไปแล้วแต่ว่าถ้าวกกลับมาหลุดตอนนี้คือสิบห้านาทีมัน overbought ใช่ไหมแต่ว่าถ้าวกกลับมาหลุดสามสาม high นี้นะสามสามสามหนึ่งจุดเก้าห้า หลุดสามสามสามหนึ่งจุดเก้าห้าเฮ้ยมองลงนะ มันเหมือนเป็นการปักปักเอ่อปัก X A B C เนาะ A B C D E เป็นโซนของ harmonic เนี่ยปัก X แล้วก็ A B C ประมาณเนี้ยเออ ลงมาขา D เนี่ยขา D เนี่ยก็มองแถวๆโซนแนวรับตรงนี้ไว้ก่อนแล้วก็ถ้าหลุดถ้าหลุด low ตรงนี้ลงมาก็นู่นเลยไป หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ของของ target ถัดไปอะไรประมาณนี้ อ่าผมใช้ตรงนี้สิบห้านาทีอ่ะดูสิบห้านาทีมีหัวสวิงตรงไหนอีก สิบห้านาทีเมื่อวานมี อันนี้เป็น bear div ของ เอช วัน เนาะ อ่าต้นรอบมีตรงไหน นี่ต้นรอบมีเมื่อคืนตรงนี้แหละที่เป็น bear div เห็นไหม อ่า bear div เดี๋ยววัดเป้า bear div ตรงนี้ลงมาด้วย แล้วก็มีชุดไหนอีกอ่ะไม่มีละโอเคอ่ะเราใช้แล้วก็ห้านาทีต้นรอบคือตรงนี้ อ่ะไปดูนะวัดเป้านะปึ๊บ อ่ะท่อนแรกก่อนท่อนนี้ โอ้เมื่อคืนมันก็ลงขึ้นไปเคลียร์ตรงนี้นะไอ้ท่อนนี้เนี่ย ไอ้ท่อนขวามือตรงนี้ก็ขึ้นไปเคลียร์ท่อนนี้เห็นไหม ขึ้นไปเคลียร์ท่อนนี้แล้วก็ลง เพราะฉะนั้นไอ้ท่อนนี้เนี่ยมันยังมีหัวสวิงท่อนนี้ ที่ยังไม่เคลียร์หัวสวิงท่อนนี้ผมว่ามันเคลียร์ไปแล้วคือมันลงมาใช่ไหมแล้วมันก็ขึ้นมาเคลียร์ตรงนี้ฟึบฟึบอ่าแล้วก็ทิ้งตัวลง แล้วก็มีหัวสวิงไอ้แล้วก็ไอ้หัวสวิงท่อนนี้ก็คือเคลียร์แล้วท่อนนี้นะนี่นี่เนี่ยเคลียร์แล้วเหลือสวิงท่อนนี้ที่ยังไม่ได้เคลียร์ นี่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 อ่ะมองเด้งชุดเนี้ยแล้วก็มองลงต่ออ่าอ่ะแป๊บนึง อ่ะโอ้โหนี่นี่ลงมาถึงสุดซอยนะของสวิงชุดนี้นะแล้วก็อ่าชุดหลังคือตรงนี้ที่เป็น bear div เนาะ ลงมาที่เดียวกัน ลงมาถึงสุดซอยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าหลุดตรงนี้ลงมานี่ หลุดฐานตรงนี้ลงมาเฮ้ยผมมองย่อ เออมองย่อแถวแถวสักสามสามหนึ่งแปดนะ สามสามหนึ่งแปด สามสามหนึ่งเก้าเดี๋ยวเดี๋ยวโซนนั้นแหละ นั้นผมจะใช้สามสามหนึ่งเก้า สามสามหนึ่งเก้าจนถึง จนถึงสามสามหนึ่งสี่เป็นแนวรับของวันนี้นะ อ่านี่ สามสามหนึ่งสี่ สามสามหนึ่งเก้าเป็นแนวรับของวันนี้ แล้วใช้ จริงๆโหข้างบนนี้มัน มันก็แบบ อยากให้มันขึ้นไปอีกเนาะ เอออยากให้มันขึ้น เออหัวสวิงคือต้องดูการทดสอบเนี่ยเนี่ยอย่างหัวสวิงหัวสวิงนี้ก็ขึ้นมาทดสอบหัวสวิงนี้อย่างหัวสวิงนี้ก็ขึ้นมาทดสอบหัวสวิงนี้อย่างหัวสวิงนี้ก็ขึ้นมาทดสอบหัวสวิงนี้ถูกไหมอย่างอ่าอย่างหัวสวิงนี้ก็ขึ้นมาทดสอบหัวสวิงนี้ นี่ อ่าหัวสวิงนี้ หัวสวิงนี้เหมือนทำเป็น double bottom double top ตรงตรงเอเหมือนทำเป็นไหลเนาะ เออเหมือนทำเป็นไหล นั้นไอชุดนี้ก็โอเคแหละมองมองว่ามองมองว่าขึ้นมาทดสอบชุดนี้แล้วกันแต่จังหวะขึ้นทดสอบเนี่ยมันก็มีมีมี overlap นะ เออมันมี overlap นั้นแบบอยากให้ใกล้เคียง ใกล้เคียงสามสามสี่แปดเนี่ยผมใช้ลองดูสิสามสามสี่สอง จนถึงสามสามสี่เจ็ดไหวไหม เออไหวอยู่นะ เออประมาณนี้แหละเออผมใช้แบบแบบนี้เลยดีกว่าอ่ะ low ซ้ายประมาณนี้หลุดอะไรฮะหลุดหัว ต้องต้องใช้หัวตรงนี้เลยนะ หลุดฐานหลุดฐาน สามสองเก้าเจ็ดหรอ ผมใช้ตรงนี้ดีกว่า นี่ โลตรงนี้คือสาม สองเก้าเก้าจุดเก้าสองผมใช้เป็นสามสามศูนย์ศูนย์เลยแล้วกัน สามสามศูนย์ศูนย์ โอเคอ่ะสิบห้าเหรียญข้างบนก็เท่าไหร่ สิบสี่เหรียญข้างบนก็สิบสามเหรียญโอเคถือว่าสมเหตุสมผลเนาะโอเคฮะแผนรอบกลางวันวันนี้ประมาณนี้เดี๋ยวผมรับไปตัวอักษรแป๊บนึง อ่ะสรุปแผนวันที่สิบหกรอบกลางวันเนาะก็กลยุทธ์หลักก็คือเราจะเล่นเด้ง sell ที่แนวต้านนะอ่าเด้งจนกว่า เอช วัน จะ overbought ตรงนี้นี่เด้งจนกว่า เอช วัน จะ overbought ตรงนี้เดี๋ยวผมใส่ไปด้วยดีกว่า เป็นแนวต้านหัว พี พี ซ้ายนะ อ่าตีว่าหัว พี พี ซ้ายหัว พี พี ซ้าย อ่ ให้เช็คนะ เช็ค เอช วัน โอ วี บี นี่ ให้เช็ค เอช วัน โอ วี บี เพื่อเล่นเด้ง sell จากข้างบนตรงนี้แหละ ลงมาหา target โซนล่าง โดยถ้ามันหลุด swing low ตรงนี้ลงมาก่อน เรามองลงจนถึง target โซนล่างตรงนี้นะ สามสามหนึ่งสี่ สามสามหนึ่งเก้า ก็เดี๋ยวมาดูอาการกันตรงนี้อีกทีหนึ่งอาจจะทำป๊บป๊บลงมาทำเป็น bull div ตรงนี้เพื่อขึ้นต่อก็เป็นไปได้ โอเค อ่ะ กรอบวันนี้กลยุทธ์หลักก็คือเด้ง sell เนาะ โดยใช้ swing high สามสามหกศูนย์ เมื่อคืนเป็น เป็นแนว stop loss กรณีที่เราเล่นเด้ง sell โอเค แผนประมาณนี้ครับขอให้โชคดีครับพี่ๆทุกท่านสวัสดีครับ